ผมตอนนี้อยู่กับลุงจิมมี่นะครับ
มนต์โอมอยู่ไหน มนต์โอมอยู่
นี่เด้อโอ้ลุงจิมมาถึงก็ลุยงานเลยนะครับ กับบ่าวนุ
ป่วยก็มาได้ไม่ซีเรียสนะครับ เรามาให้กำลังใจกันได้อยู่แล้วรักกันเหมือนเดิมครับ พวกเรา
ลุงจิมสิถือบ่
เราไม่ทะเลาะกันอยู่แล้วครับนอกจากคนที่
ถือบ่
มันบ่มีกำลังเอาเอาเครื่องขึ้นมาอยู่
นี่นะครับ ก็ช่วยงานกันนะครับ คนละไม้คนละมือ บ่าวนุก็โชกโชกก่อนโชกก่อนเพชรแขนบ่าวนุ
มาเอ็ด มันเป็นผู้หญิง
บ่
อย่าลืมนะครับ TP Coffee 0 9 2
ครับผม
9 4 7 5 2 6 นะครับ
อืมอ๋อหุ่นกล่องเพิ่นอยู่พุ่นเนาะมันขอแบบพุยๆบ่
พี่น้องมาเอาคลิปเลยพี่น้อง
มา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 
กินยังเอาไปน้ำเนี้ย
เอาโนโนโน
ของหมอนุ สมปูนอยู่
บ่ได้มือเด้
ถือมาให้แล้วเนี่ยบอล
โอ้ก่อก่ออิฐช่องลมแล้วสวยเลยนะครับผม โอ้โห
พูนไปเบิ่งลุงพันธุ์แล้วลือบ้านข้างหลังพุ่นน่ะเราบ่พอใจหยังบุพุ่นน่ะเราลืออยู่พุ่นน่ะลือผู้เดียวข้างหลังพุ่นน่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยนะ
เราไปลือน่ะเราบ่พอใจเราลือถิ่มเลย
แล้วก็บอกคือเฮาล่ะมันเป็นเฮือนเฮาดอกเรา
เออบ่เท่านะดอกลือถิ่มเลยเห็นบ่
เงี้ยเมียเลยลุง
ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับ ผมไปดูลุงพันธ์นะครับ ผมไม่พอใจอะไรนะครับ ผมถือค้อนมานะครับหรืออย่างเดียวเลยครับ เอาละครับ ผมหรือแล้ว
ได้ยินบอกได้ยินเพื่อนบอกว่ามามามาเอาคลิป
โอ้นะครับลืออย่างเดียวแล้วบาทเนี่ยเอาลือบาทเนี่ยเอาเจะบ่พอใจยังไง
ค่อยเว้าค่อยจากันค่อยเว้าค่อยจากัน
ได้ พอใจยังไงได้
บ่มีหยังเนาะ
ลือแล้วครับผมนะครับ
แสดงว่ามีอะไรอยู่ในนี้
มันไม่มีปูน
เมื่อลุงพลสั่ง
มีแก้วใส่บ่
โอ้ถอนตะปูก็เป็นพี่น้อง
ว้าวสุดยอด
เพราะมันนั่นละไอ้เอ้ย
ถือไปนะถือไปนะ
เอานี่ได้กระเบื้องไหมกล้องหนึ่ง
เดี๋ยวนะหัวหน้าเอางัด
เดี๋ยวว่าอยู่ได้เด้อ
จับไปนะจับไปได้หัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังมองกลาง
เหลือเหลือเออเหลือตรงกลางไงละจับไปนะจ้าจ้าเอ็มฟังแล้วผมมาสีเฮียลงอีหยังป่ะเนี่ยแค่ทีที่งัดข้างทั้งบอกว่าที่มีบอกงัดโอ้ยมันงัดในสังกะสีวะนี่แม่
ครับ
พูดไปทั้งพูด
ครับ
นี่ครับมองนี่มันลงครับ
ครับแบบบ่เหลือเลย
อ๋อเพิ่นเอิ้นมาเบิ่งหมองนี้
เออ
อ๋อ จะก่อก่อขึ้นเนาะ
สิกว่าอีบอกของนี่ตอนนะ
สองก้อน
เออแล้วสองก่อน
ต้องกันลืมแล้วนะ
บ่บังเลย
เทคาดเราบ่
ธรรมดาผมยังเงียบเนาะ
เทคาดเราบ่
ยังเราเพิ่งมาเห็นเศร้าเพิ่งมาเห็นเมื่อเช้าลุงคนบอกว่าจัดการเรื่อง
หรือด่วน นี่นะครับ แอมสังกะสีครับ นี่เราก็เอิ้นแอมสังกะสี
เอาเรือเขาสอบเดียวเดี๋ยวบนเฮือนน่ะเรือเขาสอบเดียวบนเฮือนน่ะ
จากไหน
เฮือนนี่เอาไปให้หนู
โอ้ไม่ใช่นะ
รู้สึกว่าหนูศีรษะเอาดิ
แบ่งกันกินไปนะ
รู้รู้สึกว่าเขาเขาสอบนี่หนูศีรษะเอาดิอันอันนี้เขาสอบนี่เอาไว้เลี้ยงหนูเด้อ
โอ้มันเอาเหลือหนู
ครับ
เออ
ปันกันกินไปนะนะ
คนสั่งรื้อเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการ
เอาเคลียร์เคลียร์แล้วสิเทขั้น
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับของผมครับด้วยครับ
ยังครับ
ประตูประตู
ตัวนี้เขาเอาออกมันมืดแพงอยู่เลยเนาะ
บ่ละหัวหน้าสิปิดเลยบ่
เฮ็ดเป็นวงกบบ่น่ะ
เอากระเพชรเป็นวงกบนี่แหละประตูเจ้าอะถ้าเจ้าบ่ซื้อมาเปลี่ยนน่ะ
โอ้
ไม่เอาไม่เอาไม่
เจ้าสิซื้อมาเปลี่ยนบ่
มันมันราคามันหลายไปเลย
อ่าถ้าเป็นประตูไม้ธรรมดานี่เก้าร้อย
พันหนึ่ง
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเนาะพอประมาณนี้แหละเนาะ
แบบแบบผมซื้อมาน่ะบานประตูเด้
มันจะสิแล้วเดี๋ยวในบ้านนี้เฮา
วงกบอีกเก้าร้อยเด้วงกบอีกเก้าร้อยเด้
เอาละครับ
พันกว่า
เอานี่ไปก่อน
ขั้นเสียวไม่เอานี่ละ
เอานี่ไปก่อน
งามแล้ว
เออ
คลาสสิกดี
จังซี่ล่ะคลาสสิก
นี่ก็นี่
เออเอาออกกันนั่นสอบเขาเจ้าหั่นน่ะสอบเขาเขาเจะสิได้มาเทคาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเทคันเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ก็แค่อันนั่นเหรอที่ลาดไปรดตั้งยึดพี่ยึดปูนพี่
เอาเอากระสอบข้าวอ้อเสียเพื่อนเลยแล้วก็อันนั้น
เออ
บ่อนั่นล่ะ
นั่นน่ะ ทุบบูริวหันออกอะนะเห็นบ่ทุบหัวเสาหันออกอะนะ
สกัดสกัด
ทุบ เก็บไว้ครับ เก็บไว้ครับ เก็บเลยครับย่าไปไว้ข้างในด้วยครับ ผมข้างในมันก็สิลือกันนะครับพอสิเทปูนครับ
ครับ
เออ พอดีมีปอง พอดีมีปองเข้าลือข้างในนี่ออกมาก่อนปะลุงลุงครับเข้าลือข้างในนี่ออกมาก่อนบ่เขาสิเทปูนก่อนบ่เออลือข้างในนี่ออกมาก่อนเลยไอ้ลือเลยเดี๋ยวอ่านี่นี่ลือออกมาก่อนเลยครับข้างในนี่ครับ
เดียวแล้วเล็กเอาอันนี้
อย่า อย่าเฝ้าก้อ
อย่าเฝ้ากอครับ
มันดอก
เออตีออกเลยไปค่อยแก้ไปบ่มีก็เอาผ้ากันกันไปเอา
นี่ยัง
ถอดประตูถอดถอดประตูป่ะ
เอายังมาใส่ เอาเล็กมาใส่อ๋อบอกสั่งหลืออย่างเดียวนะครับผมทุบ
ไอเอารุดแล้วรุดแล้ว
ทุบอย่างเดียวครับผม สั่งรื้อสั่งทุบ
นี่แหละ
โอ้โอ้โอ้จับไป
โอ้มันหักแล้วนี่เนาะ
เออ มันหักแล้วขาเสาเจ้า
ถ้าเป็นข่อยข่อยปล่อยรถได้บ่ครับ
หึ
ข่อยปล่อยเลยเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้สายไฟพอดี
เอาละ
จับยุงสิล่ะ
เอาเอาถือไปเห็นก่อนนะโอ้ยเสียงาน โอ้ท้ายข่อยข่อยเห็นงานนี่
เอาเอา
เออ
นี่เด้อครับ เด้อเฮ็ดอัยู่นี่เด้อครับ
คร บ
เอาวางพิงไว้นี่ได้
เออแม่นก็ต้องเฮ็ดคือกัน
อันนี้อันนี้ที่ดาเข้าดิ
อันนี้มีเกี่ยวกันเนาะ
อืมอันนี้เขาบริเฮ็ดมาถึงนี่เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดแต่นี่เลย
แม่น
มันมีเกี่ยวกันเนาะเนาะ
มันอันนั้นระบบ
ครับผม
กินเบิร์ดระบบ
โอ้ครับผมขอบคุณครับที่ซื้อกล่องให้นะครับเด้อ.